สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพริ้งนะคะ กับพวกเราที่จะมาเปลี่ยนคุณสาวๆให้สวยพริ้งไปด้วยความพอดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเปิดประเด็นด้วยภาพที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถูกชะตา
อืม
เด็กน้อยคนหนึ่งที่ทำท่าแบบเย่ ก็จริงๆแล้วภาพนี้เนี่ยมีอะไรลึกกว่าที่เราอาจจะเห็นแค่ภาพน่ารักก็คือว่าเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งตอนนี้วัย8ขวบแล้วก็
อืม ค่ะ
ตัวยืดขึ้นมาเนาะแล้วก็เป็นภาพของน้องแซมมี่กรีนเนอร์นะคะที่คุณพ่อเป็นโรคไต
อา ค่ะ ว้าว
ต้องมีภาวะที่ต้องเปลี่ยนถ่ายไตนะคะมีการฟอกมีการเปลี่ยนเนี่ยเงินไม่พอ
ค่ะ โอ้
ขาดอยู่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเงินเยอะอา
<laughs> เยอะนะเยอะนะ ก็เป็นไอเดียคุณแม่ที่ถ่ายภาพอันนี้ของเขาที่เป็นภาพเหมือนแบบ สู้ๆนะคะก็มีคนตั้งชื่อว่า
ค่ะ
Success Kid
โอ
แล้วก็มีการแชร์ไปเพื่อระดมทุนในเว็บไซต์นะคะ
้
GoFundMe FUND
ค่ะ
แล้วในที่สุดเนี่ยภายในเวลาเพียงไม่กี่วันไม่ถึง1 สัปดาห์ก็ได้เงินครบทั้งจำนวนเลย
ค่ะ โอ้เงินก้อนนี้ก็คือเอามารักษาคุณพ่อที่ว่าป่วยเป็นโรคไตนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะช่วยคุณพ่อเป็นโรคไต
ไม่สามารถที่จะไปเอาของใครมาได้แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่ของคุณพ่อหรือคุณย่าเนี่ยค่ะก็ได้เสียชีวิตจากโรคนี้เหมือนกันก็เลยคุณแม่ก็เลยเกิดความคิดว่าแหมภาพอันเนี้ยเคยน้องเคยสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะก็เลยเอามาทำกองทุนตรงนี้
ค่ะ ก็เรียบร้อยเลยแต่ปัจจุบันน้องอายุ8ขวบบอกจำไม่ได้เลยแต่ว่ามีคนมาบอกเนี่ยเขาก็บอกเขาภูมิใจได้ช่วยคุณพ่อซึ่งนี้ก็ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้โชคดีได้ภรรยาดีแล้วก็ได้ลูกน่ารักก็ช่วยให้ตัวเขาเองเนี่ยปลอดภัยจากโรคร้ายก็เป็นความน่ารักของโลกโซเชียลอีกอันหนึ่งที่เอามาทำเรื่องดีๆค่ะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่สร้างกำลังใจให้ดีมากๆเลยนะคะแต่ในเรื่องของพริ้งนะคะวันนี้เนี่ยพี่เกดก็จะมีเรื่องเด่นเรื่องเด็ดเนี่ยที่จะมาพูดคุยคือพี่เกดจะมาพูดว่าสวดมนต์แล้วได้อะไร
คนจะสงสัยกันเยอะเนาะ
อืม ใช่เพราะมีคนถามพี่เกดมาเยอะมากเลยต้องมารอฟังกันนะคะ
แล้วหนูดีก็เลยจะขอเสริมว่าไหนๆพี่เกดพูดแล้วว่าได้อะไรเราก็จะพูดว่าแล้วการสวดมนต์และนั่งสมาธินี่ดีอย่างไรกับสมองค่ะพลาดไม่ได้ในช่วงหน้ากับพริ้งค่ะ
สนับสนุนโดย Pond's Age Miracle
กลับมาอยู่กับพวกเราพริ้งแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่เกดและน้องหนูดีเนี่ยจะมาคุยกับคุณผู้ชมนะคะในเรื่องของการ สวดมนต์แล้วได้อะไร
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยเราเป็นพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะจริงๆแล้วจุดประสงค์ของการสวดมนต์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดประสงค์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ต่างกันนะต่างกันเยอะมาก
ใช่อย่างบางคนก็สวดเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นวินัยของชาวพุทธก็สวดทั้งเล่มเลย
อ่า
หรือบางคนรู้สึกว่ามันคือคาถาสวดแล้วจะรวย
อ่า
สวดแล้วจะอะไรก็แล้วแต่
<laughs> ใช่ สวดเรียกเงินอะไรอย่างเงี้ย
สวดเล่นเงินคาถาพยายม สวดกำจัดศัตรูนู่นนี่นั่นต่างๆนานา แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวพี่เกดนะคะ บทสวดมนต์เนี่ยพี่เกดเอาไว้เป็นสำหรับในเรื่องของกุศโลบายหรือกระบวนการการพักหัวใจหนูดีรู้ไหมว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ขอกลับมาแบบหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อน
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยใจของเราไม่เคยได้พักเลย
ใช
บางทีที่เรานอนหลับนะคะ
่
เรายังไม่ได้พักเลยเรายังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่นมากมาย จริงๆแล้วนะคะ การสวดมนต์สำหรับพี่เกดเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำให้ใจได้สบาย อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมบุญคือความสบายเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจมันสบายเนี่ยมันจะเกิดบุญกุศลมากมายมหาศาลเลย แต่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะสวดมนต์กันเพื่อที่จะแบบว่า ให้ตัวเองสะสมบุญหรืออะไรต่างๆนานา แต่ถ้าสวดแล้วเนี่ยเราไม่ได้สวดอย่างสบายใจอย่างหลายๆคนเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแบบอิติปิโสภะคะวารัง
จริงจริง
เพื่อที่จะให้ครบทั้งเล่มเนี่ยแต่สวดเพราะอะไรคะสวดเพราะต้องสวดหนูดี
อ่าใช่ เขาจะมีนับให้เท่าอายุเท่าอะไรด้วยนะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำได้มันเป็นเรื่องดีค่ะแต่ว่ามันจะดีที่สุดถ้าสมมุติว่าเราทำด้วยอารมณ์ที่มันสบาย
ใช่
เราสวดนะโมตัสสะ 3จบนะคะ
อืม
ด้วยใจที่สบายเนี่ยมีบุญมากมายมหาศาล
อืม
สวดมนต์แล้วได้อะไรจริงๆแล้วสวดมนต์เนี่ยคุณจะได้บุญนะคะ แต่บุญจะได้ก็ต่อเมื่อมันต้องตั้งอยู่บนความสบาย
จริง
แล้วสิ่งที่มันได้อย่างแรกเลยนะ อย่างเวลาพี่เกดเนี่ยทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าเราอย่าหวังอานิสงส์อะไรเลย
อืม
อย่างเวลาเราทำเรื่องไม่น่ารักหนูดี
อ่า
สมมุติว่าพี่ไปขโมยของหนูดี หรือพี่แอบนินทาหนูดีเนี่ยพี่ไม่เคยหวังอานิสงส์ผลชั่วนะ
อ่าสมมติเออ
ว่าแบบว่าเขาเรียกอะไรนรกจะต้องมาฉีกปากพี่ถุงหูพี่โกหกพี่จะต้องโดนกรอกนู่นกรอกนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีคนมาเกลียดพี่พี่ไม่เคยหวังอานิสงส์แต่ว่า
อ่า อ่า อ่าใช่
ผลของกรรมชั่วเนี่ยที่พี่นินทาหนูดีเนี่ยมันกลับมาเร็วมากคือทำให้คนอื่นเนี่ยมาด่าพี่เร็วแต่ถ้าเราทำดีแบบไม่หวังผลหนูดีคะโอ้โห
อ่า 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 เจ๋งเจ๋งเออไม่ค่อยคนไม่ค่อยคิดมุมนี้อันนี้เจ๋ง
ลองคิดมุมนี้ดูว่าถ้าเมื่อไหร่เราอยากให้ผลดีมันเกิดเราไม่ต้องหวังเราทำดีเพราะอะไรเพราะเรามีความสุขแล้วก็ความสบายใจที่เราอยากจะทำมาอย่างเช่นพี่อยากสวดมนต์เพราะว่าพี่อยากรู้สึกสบายสบายอยากอารมณ์สบายเพราะว่าบางทีพี่ไม่พร้อมไปปล่อยวัวปล่อยควายหรือไม่พร้อมไปวัด
อืม อืม อ่า เออบางทีไม่สะดวกค่ะ
ไม่สะดวกแต่ว่าวิธีที่ทำได้ง่ายๆที่สุดนะคะคือเทคนิคการทำให้ใจสบายหรือการมีบุญเนี่ยบุญคือความสบายนะทำง่ายที่สุดคือพี่เกดจะสวดมนต์
อืม อืม
แล้วคนจะชอบถามแล้วสวดบทไหนอะ
เออใช่เอออยากรู้เหมือนกันแล้วสวดบทไหน
บทอะไรก็ได้ที่คุณชอบใครชอบชินบัญชรสวดชินบัญชรใครชอบพาหุงมหากาก็สวดอันนั้นส่วนตัวพี่เกดเนี่ยพี่เกดสวดบทจักรพรรดิพี่เกดก็สวดแต่จักรพรรดิ
ใช่ อ่า มันยาวไหมอะพี่เกด
คือเรื่องของเรื่องพี่เกดชอบสั้นๆเลย
เฮ้ยเอาสั้นๆเหรอ
ใช่สั้นมากแต่ว่าพี่เกดก็จะแบบคือพี่เกดชอบสวดเป็นเพลงด้วยไงคือใครชอบแบบไหนสวดแบบนั้นเพราะเวลาความชอบเนี่ยมันจะทำให้คุณเพลิดเพลินกับการสวดและความเพลินตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการเข้าสู่ภวังค์สมาธิ
เฮ้ยบทจักรพรรดิอ่า จริง อืมค่ะ
คือแบบว่าเราจะรู้สึกนะโมพุทธายะเพราะว่าพี่จะสวดไปยิ้มไปแล้วพี่จะสวดสบายๆพอสวดแบบนี้ปุ๊บพี่ถึงพี่บอกว่าบุญคือความสบายพี่สวดเพราะพี่ต้องการสบายใจแต่อานิสงส์จากความสบายใจคืออะไร
อืม ใช่ อืม
คนเราพอมันสบายใจอะ
ใช่
อะไรอะไรเราก็แก้ปัญหาได้หมดมันถึงบอกว่าหลายๆคนเคยพูดเลยนะว่าสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วจะสวดบทไหนก็ได้ชอบอะไรสวดอันนั้นแต่ขอให้สวดสบายๆสวดอย่างใส่ใจนะคะ
ใช่ อืม อืม อืมพี่เกดขางั้นบางคนอาจมีคำถามว่าแล้วถ้าไม่สวดมนต์ล่ะจะมีผลเสียอะไรไหม
ถ้าเราไม่ได้สวดมนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าคุณสามารถเป็นคนที่หาเรื่องทำให้ใจสบายได้
ใจสบายอ่ะ
ฟังเพลงหรืออะไรยังไงก็ได้เพราะว่าถ้าอยากมีบุญไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ถ้าสวดมันก็จะเหมือน level up ขึ้นมาเพราะคุณจะได้พักใจพอใจมันสบายปุ๊บเรื่องดีๆทั้งหลายเดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง
ค่ะ จริง เนาะจริงๆแล้วเป็นชาวพุทธก็โชคดีที่มีอุบายในการทำใจให้สบายแบบนี้แหละเดี๋ยวดีว่านะคะแล้วในช่วงหน้านะคะเรากลับมาคุยกันอีกในอีกประเด็นหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากเลยก็คือว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะนั่งสมาธิและสวดมนต์มีผลดีอย่างไรกับสมองช่วงหน้ากับพริ้งค่ะ
ถูกต้อง ตายรู้จ๋าดูสิพี่เมื่อ10 ปีก่อนเลยนะเนี่ย ทำยังไงอะพี่อยากหยุดเวลาผิวของพี่ไว้ช่วงนั้นมากเลยอะ
พี่คะถ้าอย่างนั้นนะคะ รวมถึงคุณสาวๆทุกคนด้วยค่ะ เรามาตรวจสอบตัวเองกันนิดนึงว่าเรามีพฤติกรรมที่พรากผิวไปจากความอ่อนเยาว์กันหรือเปล่า อย่างแรกค่ะพี่ขาสาวๆสมัยนี้นะคะ มักจะเน้นแต่ความขาวค่ะ แต่ว่าลืมในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยไง ใช่ไหมคะ
ใช่
เราจึงควรจะหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการชะลอริ้วรอยมาใช้ค่ะ เพราะว่าสาวๆสมัยนี้นะพี่เราต้องยอมรับเลยว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอกับปัญหาที่ทำให้เกิดริ้วรอยได้
ค่ะ
ง่ายมากแล้วก็ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นให้สาวๆเนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าแก้ เพราะมาแก้ทีหลังมันยากนะพี่นะ
ใช่ มากเลย
แสงแดดทุกวันนี้นะคะพี่มันมีทั้ง UVA แล้วก็ UVB ค่ะนอกจากจะทำให้ผิวคล้ำดำแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดริ้วรอยได้อีกด้วย
อืม
สาวๆนะคะ ไม่ว่าจะวัยไหนต้องใช้ครีมที่มีสารป้องกันแสงแดดทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
โอเค
อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเราใช้ครีมไม่ครอบคลุมกับความต้องการในแต่ละช่วงเวลาของวัน ครีมลดเลือนริ้วรอยเนี่ยนะคะ สูตรกลางวันที่มีเรตินอลที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะพี่นะ
อา
แล้วก็ต้องมี SPF 15 PA บวกบวก ซึ่งจะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดระหว่างวันค่ะ ส่วน night cream เนี่ยนะคะ ที่มี AHA เข้มข้นค่ะพี่ จะช่วยฟื้นบำรุงแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ
อ้อ
ดังนั้นในช่วงกลางคืนที่เรานอนหลับเนี่ยนะคะ ผิวที่กำลังพักผ่อนก็จะได้รับการฟื้นบำรุงอย่างดี เพื่อประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยเราควรจะใช้ทั้ง day cream แล้วก็ night cream ควบคู่กันค่ะ
หูยเรื่องของผิวนี่มันละเอียดอ่อนจริงๆเลยนะคะจ๋าเราถึงต้องดูแลให้ถูกวิธีใช่ไหมคะ
มาก ใช่เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาเพื่อช่วยในเรื่องของผิวและริ้วรอยของเราโดยเฉพาะค่ะ มีทั้ง day cream แล้วก็ night cream นะคะสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ อยากได้ข้อมูลความสวยความงามเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ facebook.com/pons ได้เลยค่ะ
กลับมากับพริ้งนะคะในประเด็นเดิมเลย แต่ต่อยอดขึ้นมาอีกก็คือเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็สวดมนต์ซึ่งหนูดีเองเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างเกี่ยวกับการเนี่ยแหละนั่งสมาธิสวดมนต์ของชาวพุทธ
ค่ะ อืม
ว่าในโลกตะวันตกเนี่ยชาวไม่ว่าจะเป็นชาวคริสต์หรือนักวิจัยโดยทั่วไปเลยเนี่ยเขาเอาปรากฏการณ์นี้ไปเข้าห้องวิจัยหรือไปเก็บข้อมูลยังไง
อืม อา
เฮ้ยแล้วมันเจ๋งมากพี่เกดจะบอกว่าสมัยหนูดีเรียนปริญญาโทก็จะมีอาจารย์ที่เป็นแพทย์นะคะหรือเป็นอาจารย์ที่ทำงานกึ่งแพทย์กึ่งจิตวิทยา
อืม
แล้วเขาเองเขาก็อยากรู้แล้วก็จะมีหลายๆคนเลยในอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยจะมีหลายคนมาก
ค่ะ
ที่ทำเรื่องเขาจะไม่ได้เรียกว่านั่งสมาธิหรอกเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
mindfulness หรือว่าการมีสติจดจ่อ
อา
เขาจะมีคนหนึ่งดังมากนะคะชื่อ Ellen Langer E L L E N L A N G R ถ้าใครอยากจะลองไป
ค่ะ
search เนี่ยก็ search คนนี้เลยเป็นผู้หญิงเขาจะบอกว่าการมีสติเนี่ยค่ะมีสติมีสมาธิเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยค่ะทำงานได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีผลการทำงานได้ดีขึ้นมีอันนึงเขาทำตลกมากคือจะเป็นงานวิจัยที่ทำตรงหน้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเลยเพื่อจะพิสูจน์ว่าคนสมัยนี้ไม่มีสติในระดับไหนเขาก็เอากล้องวิดีโอเนี่ยขึ้นไปแอบบนชั้น2นะแล้วตรงแอบถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีจัตุรัสคนเดินไปเดินมาเยอะมากตรงสถานีรถไฟใต้ดินที่ขึ้นมา
อืม อาๆ อา แอบถ่าย ค่ะ อะฮะ
แล้วเขาก็จะมีเหมือนกับว่านักศึกษาเนี่ยไปคุยกับนักท่องเที่ยวก็คุยกันเหมือนปลอมตัวไปถามทางว่า
ค่ะ อาๆค่ะ
ทางตรงนี้จะไปยังไงอะไรยังไงระหว่างที่พูดคุยกัน2คนเนี่ยก็จะมีนักศึกษาอีก2คนที่เตรียมกันไว้เนี่ยใส่ชุดช่างและถือประตูแบบประตูบ้านนะพี่เกด
อา ค่ะ
เดินมาเขาก็ขอทางเขาก็ตัดผ่านไปเลยระหว่างประตูตัดผ่านไปเนี่ยนักศึกษาคนนี้วิ่งหายไปมีคนมายืนเปลี่ย
เออ
นคนปรากฏว่าเชื่อไหมว่าประมาณร้อยละ90กว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนคน
ฮะ
พี่เกดเขายืนคุยกันตรงหน้าอย่างเงี้ยแค่ชั่วเวลาที่ประตูผ่านเนี่ยเปลี่ยนคนใหม่มาคุยเขาคุยต่อเลยแบบไม่คือเห็นเลยว่าคนในสังคมเนี่ยไม่มีสติอะไรในการที่จะจำหน้าและที่ฮายิ่งไปกว่านั้นเปลี่ยนเป็นเพศเดียวกันใส่เสื้อเชิ้ตขาวเหมือนกันสมมติผู้ชายกับผู้ชายเชิ้ตขาวเปลี่ยนเนี่ยยังพอเข้าใจ
เออ ค่ะ
ขอโทษบางทีเปลี่ยนนะเปลี่ยนเสื้อ
ค่ะ
เปลี่ยนสีเสื้อก็ยังคุยต่อบางทีเปลี่ยนเพศชายหญิงก็ยังคุยต่ออีกพี่เกด
เยอะไหมแบบเกือบ100%เลยไหมคะ
แต่ว่าเกือบ 100% แต่จะมีบางคนก็สะดุดแบบอ่ะ
อาเอ๊ยไม่ใช่อา
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่านี่เป็นหนึ่งในงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าบางทีเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่มีสติแล้ว
ค่ะ
ในการที่จะมองรายละเอียดในชีวิต
มันหมายความว่าในเรื่องของการสวดมนต์กับสมาธิเนี่ยช่วยในเรื่องสติได้อย่างงี้
ช่วยในเรื่องสติช่วยในเรื่องการเห็นรายละเอียดอันนี้คือแค่มองคุยกับคนแปลกหน้าแต่ลองคิดดูว่าถ้าเราต้องเซ็นเงื่อนไขสัญญาอะไรก็ตามถ้าเราต้องพูดคุยตกลงเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยสติช่วยมากเลย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการนั่งสมาธิจะมีงานวิจัยเยอะมากอย่างเช่นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเองก็ดีนะคะในมหาวิทยาลัยเยลเนี่ยก็ทำวิจัยกับคนที่นั่งสมาธิในสายวิปัสสนาซึ่งบอกว่าหายากมากที่ฝรั่งจะมาทำสมาธิวิปัสสนาเพราะว่าคนไทยเองบางทีเรายังไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่มันถูก
กรรมฐานวิปัสสนาต่างกันยังไง
ต้องค่ะ
นะคะก็จะมีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่นั่งวิปัสสนาเนี่ยแม้แค่วันละ15นาทีถ้านั่งต่อเนื่องถึง3เดือนเนี่ยเซลล์สมองมีความหนาแน่นมากขึ้น
จริงเหรอคะเท่ากับว่าช่วยฟื้นฟูขึ้นมาได้
ซึ่ง ฟื้นฟูสมองได้ การทำข้อสอบความจำได้คะแนนสูงขึ้น และที่น่าสนใจไปกว่านั้นภูมิต้านทานสูงขึ้นด้วย
อืม
หมายความว่าความสามารถในการต่อสู้กับโรคร้ายเนี่ยก็กลับดีขึ้นด้วย
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
มันเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะเพราะว่าอย่างของพี่เกดเนี่ยพี่เกดฝึกสวดมนต์อ่ะหลวงตาจะบอกพี่เกดว่าสวดมนต์แล้วเป็นหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยอย่างในเรื่องของ
ๆค่ะ อ่า แต่พี่เกดหน้าเด็กจริง
เพราะว่าอารมณ์ดีเพราะว่าต้องการจะอารมณ์ดีแล้วอย่างในเรื่องของสมองอย่างเงี้ยหนูดี
ใช่สำคัญ
เขาบอกว่าให้ทำ15นาทีถ้าเรามีเวลาไม่ถึง15นาทีอะคะมันยังช่วยพัฒนาสมองได้ไหม
อืม อันนี้น่าสนมากเพราะจริงๆ ถ้าในงานวิจัยเขาจะต้องกำหนดเวลาเป๊ะๆแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเราจะรู้เองเมื่อไหร่ใจเราสบาย
ค่ะ
อย่างในปัจจุบันเนี่ยแพทย์ก็จะออกมาเตือนเยอะมากว่าตื่นมาตอนเช้าอย่าเพิ่งลุกจากเตียงเลยเพราะว่าร่างกายปรับความดันไม่ทันเดี๋ยวหน้ามืด
อ่า อ่าใช
นะคะเพ่ราะฉะนั้นหนูดีเองก็เลยจะฝึกว่าตื่นมาตอนเช้าอย่างน้อยสัก5นาทีเรานอนแล้วเราหายใจเข้าออกนิ่งๆก็เป็นการฝึกสมาธิ
มันเป็นสมาธิเลยนะอ่า
เนาะ ก็มีเวลาแค่ตรงนั้นเสร็จแล้วค่อยๆลุกตะแคงข้างแล้วลุกก็ช่วยให้ปรับความดันในร่างกายในสมองเราไม่ให้หน้ามืดเมื่อลุกถ้าเป็นเด็กๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่บางทีหน้ามืดปั๊บล้มฟาดเลย
ค่ะ โอ้ มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกการปรับสมดุลให้กับร่างกายก่อน แต่ว่าก็เป็นกระบวนการของการเอาสมาธิเข้ามาช่วยในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ด้วย
เข้ามา ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการสวดมนต์เนี่ยก็จะมีเคสหนึ่งที่มีการเก็บข้อมูลนะคะอาจว่าเรียกว่าเป็นงานวิจัยเต็มตัวไม่ได้แต่ว่าก็เป็นการเก็บข้อมูลก็คือบอกว่ามีการขออาสาสมัคร100คนในอเมริกา มาสวดมนต์นะนี่ไม่ใช่นั่งสมาธินะนี่คือสวดมนต์ให้ผู้ป่วยขั้นสุดท้าย
ฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยในการสวดมนต์เนี่ยบอกว่าเอาชื่อผู้ป่วยใส่ขวดโหลคือการเก็บข้อมูลแบบนี้นะคะหรือการทำวิจัยแบบนี้เรียก double blind คือทั้งสองฝ่ายก็จะไม่รู้เลย
อ่า
ไอ้ทางฝ่ายเนี่ยก็จะหยิบชื่อนามสกุลออกไปทางฝ่ายผู้ป่วยก็ไม่รู้ว่าใครจะสวดหรือไม่สวดให้เราเพราะจะมีคนที่ไม่ได้รับการสวดเขาจะไปสวดที่บ้านให้หลายเดือนต่อกันนะคะปรากฏว่าผู้ป่วยที่มีคนที่ไม่รู้จักกันชาตินี้ไม่เคยเจอกันเลยไปสวดมนต์ให้พบว่าผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยกลับมีอาการที่แตกต่างนะคะดีกว่านิดนึงจากกลุ่มที่ไม่มีคนสวดมนต์ให้เหมือนการส่งพลังจิตในเชิงที่เป็นบวกเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า ค่ะ อืม ค่ะ
มีผลถึงคนไม่รู้จักกันได้ด้วย
โอ้เขาเรียกว่าเป็นในเรื่องของพลังจิตเลยนะคะ
ก็น่าสนใจว่าการเก็บข้อมูลตรงนี้ฝรั่งก็มีการทำกันขึ้นมา
โอ้นี่ก็เท่ากับว่าในเรื่องของการสวดมนต์หรือทำสมาธิเนี่ยมีผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยว่ามันช่วยให้สมองของเราเนี่ยมีพัฒนาการเพราะว่ามันเกิดความหนาแน่นมากขึ้นนะคะแล้วแถมช่วยทั้งในเรื่องของกายแล้วก็ใจได้ด้วย
อืม ใช่มีเซลล์ค่ะ ใช่ค่ะ
และนะคะในช่วงหน้าเนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะคะกับเรื่องของปฏิบัติการพริ้ง101ซึ่งคำถามในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะวันนี้เป็นของพี่เกดค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าฮิตกันมากๆเลยคือเรื่องของสร้อยหินเขาถามว่าอะไรเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะคะ
วันนี้นะคะ พริ้ง 101 ก็มีคำถามมาให้สำหรับพี่เกดโดยตรงเลย ก็เป็นประเด็นฮอตฮิตที่หลายๆคนอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริง ก็คือสร้อยหินต่างๆ ที่เราใส่กันเนี้ยมันเสริมดวงได้จริงหรอ
ค่ะ
แล้วยาทาเล็บด้วยพี่เกดช่วยตอบให้หน่อยเด็กๆรุ่นใหม่อยากรู้กันเยอะมาก
ค่ะ เสริมดวงได้หรือเปล่าพี่เกดไม่รู้นะคะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เกดเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งในเรื่องของเสริมกำลังใจ
ค่ะ
ถ้ามาในเรื่องของสร้อยหินก่อนละกันนะคะสร้อยหินเนี่ยถ้าสมมติว่าชาวโบราณชาวโรมันโบราณชาวกรีกโบราณ
ไหนดูสิ น่ารักนะ
หรือว่า ชาวอินคาหัวหน้าเผ่าอะไรต่างๆถ้าหนูดีสังเกตนะเคยเห็นไหมเขาจะใส่กันแล้วก็อย่างนักรบเนี่ยเขาก็จะเอาอย่างเช่นพวก
เขาใส่ใช่ไหม
turquoise พวก agate หรือว่าพวกหินอะไรต่างๆพวก amethyst ค่ะหินชั้นสูงเนี่ยมาติดไว้ที่เสื้อเกราะเขาเชื่อกันว่าจะส่งพลังในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองแต่ถ้าถามพี่เกดใช่ไหมพี่เกดรู้สึกว่า
อ่า
เขาอาจจะไม่ได้ส่งพลังอะไรแต่ทำให้เกิดกำลังใจแล้วคนเราพอมันมีกำลังใจอะหนูดี
ทำได้ทุกอย่าง
มันทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาอาจจะมีพลังของเขาอยู่แต่สำหรับตัวพี่เกดพี่เกดก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยล้วนมีพลังงานอยู่ในตัวแล้วถ้าเรามา matching ให้มันได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดเรื่องราวที่ดีๆหรือมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยสร้อยหินไม่ได้ทำให้คุณได้เงิน
<laughs>
แต่สร้อยหินมีกำลังใจให้คุณทำงานหาเงินได้เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสร้อยหินเนี่ยถ้าสมมติว่าสำหรับตัวพี่เกดก็คือว่ามันช่วยส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยทำให้คุณมีพลังฮึกเหิมขึ้นมาว่าคุณมีกำลังใจว่าโอเคฉันมีสัญลักษณ์ที่จะทำให้ฉันเกิดโชคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะไปทำมาหากินฉันจะพูดให้เก่งขึ้นฉันจะไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เกิดเรื่องราวดีๆอย่างอื่นอย่าลืมนะคะดวงชะตาของเราเนี่ยฟากฟ้ากำหนดมาให้แค่นิดเดียวแต่โชคชะตาต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อน
อ่า อ่า อืม อืม
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเรามีข้าวกินเราไม่มีข้าวกินเราความรักเราดีความรักเราไม่ดีเกิดขึ้นจากการกระทำและการตัดสินใจของเราล้วนๆไม่ใช่สร้อยหินหรือวันเดือนปีเกิดนะคะ
อืม
และในเรื่องของยาทาเล็บเมื่อกี้ที่ถามมา
เออเนี่ยอยากถามต่อเลยยาทาเล็บ
พี่เกดก็จะทาเพราะว่าเป็นคนชอบไง
แฟบ มันน่ารักนี่มีคิวปิดด้วย
ยาทา มีคิวปิดเพราะว่าเน้นความรักไงเดี๋ยวไม่มีคนมารักอายุเยอะแล้ว
น่ารัก
<laughs> โอเคในเรื่องของยาทาเล็บเนี่ยจริงๆแล้วนะคะถ้าทำอาชีพราชการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูเพราะว่าถ้าคุณไปทาสีแบบ
ใช่หรือทำงานโรงแรมอะไรเงี้ยเขาจะถือ
ใช่คือถ้ามาทาสีแบบพี่เกดเนี่ยอนาคตดับวูบได้เลยนะคะไม่ส่งโชคแน่นอนเพราะว่ามันดูไม่
<chuckles> อยู่ที่กาลเทศะเนาะ
สุภาพแต่จริงๆแล้วสำหรับผู้ชายเนี่ยถ้ามาทาเล็บเนี่ยมันก็ดูตลกด้วยเหมือนกันแต่ในเรื่องของยาทาเล็บเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดโชคจริงๆแล้วนะคะเขาคือในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่ามือดีเล็บดีหยิบจับโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันดูเรียบร้อยสวยงามใครที่เล็บไม่เรียบร้อยก็อาจจะทาแบบอาจจะเป็นสีนูดก็ได้ที่ทำให้ดูเป็นธรรมชาติหรือถ้าใครไม่ทาเล็บนะคะดูแลเล็บมือเล็บเท้าให้ดีๆก็เกิดความรุ่งโรจน์หรือมีโชคดีๆได้เหมือนกันยาทาเล็บเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้มือดูเขาเรียกดูดูสะอาดดูเขาเรียกอะไรอ่ะมันขับผิว
อืม ใช่ ดูเรียบร้อยด้วยนะบางคนดูเรียบร้อย
อย่างสมมติทาสีแดงมันก็ขับผิวทำให้ดูมือเป็นคุณนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีส่วนช่วยที่ทำให้เกิดออร่าที่ดีๆขึ้นแค่นั้นเองแต่ท้ายที่สุดนะคะอย่าลืมว่าดวงจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำและการตัดสินใจของเราเท่านั้น
ใช่จริงมากซึ่งหนูดีชอบมากเลยเนาะในความเชื่อแบบนี้ที่ว่าไม่ได้งมงายแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการเตือนตัวเองเรื่องกำลังใจแล้วก็เรื่องของความเรียบร้อยสวยงามแต่ก็แล้วแต่อาชีพเพราะครูอนุบาลนี่ต้องตัดเล็บ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวไป
เพราะว่าห้ามมีเล็บยาวไปข่วนเด็กหรือว่าหยิบจับอาหารก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเราด้วยว่าอาชีพของเราคืออะไร
ข่วนเด็กเอานะคะ ใช่ค่ะ
นะคะ
เอาละค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีคำถามสุดพริ้งเนี่ยสามารถส่งคำถามเข้ามาได้อยากจะถามใครก็ได้นะคะในบรรดาพวกเราทั้ง5คนเนี่ยนะคะเขียนเข้ามาเลยนะคะใน Instagram PrinkTV3 ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าใครส่งเข้ามานะคะเราก็ได้รับเลือกมาถามตอบกันแบบนี้ในรายการเราจะมีของรางวัลสุดพริ้งให้ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับพวกเราพริ้งที่จะมาเสิร์ฟสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับผู้หญิงทุกคน
ค่ะแล้วมาพริ้งไปด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลายๆคนเนี่ยชอบสวดแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตแล้วแบบเคร่งมองจ้องตาพระพุทธเจ้าหรือแบบว่าองค์พระแบบเขม็งเลย
ค่ะ
คือมันเหมือนแบบหนูดีวันนี้พี่จะมาขอพรนะแล้วก็จะกรุณาให้พรพี่ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าพี่ไปสวดด้วยใจสวัสดีค่ะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันนี้นะคะหนูจะมาสวดขอพรจากท่านขอให้ท่านช่วยประทานพรให้หนูคือสวดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มด้วยใจสบายมันจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรู้สึกได้ว่าคุณมีใจที่เขาเรียกน่ารักหรืออ่อนน้อมในการสวดแล้ว
อา กดดันมากอะไรเงี้ย อา น่ามอบสิ่งดีๆให้
ถูกต้องนะคะก็ทำให้มันง่ายๆน่ารักน่ารักเป็นอย่างนั้นแทนซะจะดีกว่า